โอเค วันนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟวันแรกนะครับ เข้ามาเซิร์ฟวันแรกครั้งแรกเลยครับ เราชื่อแม็ก หรือชื่อไมครับก็ ตัวอะไรไม่รู้ครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ก็มารับชมได้เลยครับ เข้ามาวันแรกก็ต้องสมัคร ไอ ดี หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ จะไม่สอนนะครับ จะโปรโมทว่าเซิร์ฟนี้เป็นยังไงอะไรยังไง อันนี้ก็คือ วี ไอ พี ห้าสิบ
บินเลยกู
ห้าสิบ ทู
หนึ่งสองสาม
ถาวร วี ไอ พี เก้าสิบ ทู ถาวร จี เอ็น หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ถาวร สตาฟ
โอ้ยอย่าเล่นผมดินอนเล่น
สตาฟ
ไอ้ดิเหี้ย
ถาวร สามร้อย แอดมิน ห้าร้อย ทู ถาวร แปดร้อย ทู สตาฟ โอ พี แปดร้อย ก็ อะไรไม่รู้ครับ แอดมิน พันหนึ่งถาวร ก็พวกของซื้อ ต่างๆ ก็ถาวร
ทะลึ่งทะลึ่ง
อันนี้ก็ของบวกของต่างๆมาแลกไปแลกของได้ ก็ แล้วแต่คุณที่จะซื้อ และส่วนในพวกนี้ก็เป็น <coughs> ที่ของซื้อของใช้ต่างๆที่คุณจะต้องการก็เต็มที่เลยนะครับ อันนี้พวก อื่นๆ พวกขาย ขาย ขาย ขายยังไม่ได้ครับ ขายยังไม่ได้ ก็รอปรับปรุงให้เสร็จก่อนดีกว่าครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็ที่โซนต่างๆ ก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็ไปตีซอมบี้ แล้วก็ไปวับ พี วี พี ไป ทะเลทราย <coughs> ขออภัยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ไป วับไปนู่นไปนี่ได้ ต่างๆ ก็ไม่มีอะไรพูดเท่าไหร่ อันนี้ก็แอดมินเจ้าของเซิร์ฟ แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่รู้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปตรงนี้ไปที่ ตีพวกสัตว์ต่างๆ หาเวล อันนี้ก็สัตว์ พวกแจกของ ต่างๆ ก็มาดูได้นะครับ เพิ่งเข้ามาแรก ก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็ไม่เลยมาก เดี๋ยวโปรโมทแค่นี้อ่ะ ก็ตามสบายที่จะเอาของ ต่างๆไปนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่รู้คิดจะทำอะไรดี มาโปรโมทลองดูมีจะด่าหรือเปล่าไม่รู้ ก็ตามสบายที่คุณต้องการนะครับ ก็ที่อัปเกรด อัพเวล ทีละสามสิบ อันนั้นสามสิบอันนี้แค่นึง ตามสบายที่คุณต้องการนะครับโปรโมทไปอะไรไป อันนี้ก็เป็นเพศ เราเพศชาย เพศชาย เราเป็นเพศชาย ห้าสิบห้าสิบอ่ะเริ่มเลย เอามาเยอะเกิน ก็ไม่มีอะไรมาก ของแจก ของใช้ของเซิร์ฟ ของต่างๆแล้วก็โพล ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ ก็ เซิร์ฟนี้ก็ดีนะครับดูท่าทางมันจะไปรอด เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันนี้พี่จะเติมห้าสิบทูก่อน ร้อยห้าสิบทูก็พอมั้ง ไม่รวยพี่ไม่รวยนะครับใครอยาก รับชมพี่ก็ตามสบายเลยนะครับ ขอขอบคุณแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนอันนี้ก็เป็นโพล ที่ซื้อครับ ซื้อต่างๆและที่แล้วแต่คุณที่จะซื้อนะครับ นี่โพล ห้าพัน ล้านหนึ่ง สองล้าน บัตรทูมันนี่ อันนี้ก็ทูโทมันนี่ก็ไม่รู้กัน ขอโปรโมทแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เราขอขอบคุณที่มารับชมของเราขอบคุณครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ บายครับ